ตรงนี้ไม่อยากจะพูดเปิดเผยเยอะ
สุดท้ายคนที่ช่วยดับก็
ชาวบ้าน แต่ที่ดีที่สุดของลุงนี่คือไฟดับไฟนะ มีครั้งหนึ่งนะลุงเห็นไฟไหม้อันเนี้ยยอดดอยนี่ลุงเห็นชาวบ้านบอกว่านี่ต้องไปตาแต่ง6 โมง 6 โมงค่ำ กว่าจะกลับนี่7 โมงตอนเช้า จุดให้มันไปหากันมาเอาไฟดับไฟ จบแล้วพี่ ถ้าร้องต้องฟัง
แปลว่าอะไร
ความหมายครับว่า